สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อผ้าน้องหมา เบาะน้องหมา เข็มขัดน้องหมา รวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 250-300 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 17 บาทค่ะ น้องหมา
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับน้องหมามีมาหมดเลยอันเดเทได้พนักงานขายเรามาโอ้เดี๋ยวพนักงานขายเลยให้ได้พนักงานขายเข้ามาเทให้พนักงานยกเข้ามาเท
อะไร อุ้ยน่ารักอ่ะ
เทเลยค่ะ เทลงเลย เกี่ยวกับหมาทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ มีตั้งแต่เสื้อไหมพรม เสื้อยืด ผ้าฝ้าย เข็มขัดน้องหมานะลูกค้าจ๋าแต่ละถุงแต่ละรายการ เราไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าว่าเข็มขัดกี่ชิ้น เบาะกี่ชิ้นนะลูกค้าจ๋าผ้าไหมพรมกี่ชิ้นนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นบุบนวมกี่ชิ้น เรา packing จากต่างประเทศโดยตรงนะลูกค้าจ๋าคัดสรรคุณภาพเกรด A แล้วก็เกรด A ของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำให้มาดูสินค้าก่อน
ใช่ค่ะ
หน้างานก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ
จะหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่ที่จะพูด
ไม่ต้องพูดแล้ว
ได้หมดแล้ว
น้องหมาน้องเหมียวนะลูกค้าจ๋าจะน้องหมาก็ได้จะน้องแมวก็ดีนะลูกค้าจ๋าแมวเป้าแมววัดได้หมดนะลูกค้าจ๋าได้สารพัดหมามาตั้งแต่ชิวาวาเล็กๆลูกค้าจ๋าพันหนายนพันหนาใหญ่พันหนาน้อยนะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาสารพัดหมาค่ะน้ำค่ะถ้าไล่เรื่องเกี่ยวกับหมาวันนี้เราก็ไม่หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเอาง่ายๆสารพัดน้องหมารวมอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
หมาบ้าน
ค่ะ
หมาวัด
ค่ะ
หมาข้างบ้านหมาบ้านหลังนี้ <laughs> มา สารพัดมากนะลูกค้าจะรวมน้องหมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะน้องหมาซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าซื้อสี่กระสอบมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้โห เอาสักตื่นเลยนะ
ไม่เมื่อกี้คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะพูดอะไรดีอ๋อซื้อเยอะลดเยอะค่ะ
นานๆนานๆที นานๆทีก็สูงเหมือนกันนะ
ลูกค้าตอนนี้นะลูกค้าสามารถซื้อเซ็ตราคาส่งได้ลูกค้าจะซื้อ10กระสอบนะคะเรามีราคาส่งให้ด้วยราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกค่ะพี่แอล
เล็กมากชิวาว่า
หมาเป้า แมวเป้า
ชิวาว่าจ้า
น้องน่ารักเนาะ
ไซส์จิ๋วๆ
ตัวเล็ก
หรือจะเป็นน้องหมาแบบตัวผู้หญิงได้ไหม
ๆอ่ะได้นะ
ลูกค้าจ๋าดูค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้จะไซส์ใหญ่นิดนึง
อ่ะน่ารักอุ้ยตรงนั้นมี
ค้าไซส์มาหมดเลย
อะไรเนี่ยที่ผูกอ่ะ
ที่ให้ดึงที่จูงนะลูกค้าจ๋าเป็นสายจูงนะเดี๋ยวเราจะ
ที่จูงอ่ะใช่ใช่ค่ะ
sample ให้ดูอ๋อตัวนี้ก็เป็นที่รัดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะที่จูงก็มี
ลูกค้าจ๋าอาจจะมีที่ชายค่ะที่จูงเป็นไหมพรมไหมพรมไหมพรมลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนนิดนึงนะว่างานเมกานะลูกค้าจ๋าจะเป็นไหมพรมมาเยอะๆเยอะๆนี่หมายถึงว่าทางต่างประเทศเขาหนาวค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางต่างประเทศของเขาหนาวเสื้อไหมพรมน้องหมาจะมาแบบเยอะๆนิดนึงนะลูกค้าจ๋าแต่ก็ไม่ได้การันตีนะว่าจะเยอะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะลูกค้าจ๋าน้ำผ้าบาง
อุ้ยผ้าบาง
พูดไหมพรมพูดผ้าบาง
อ่ะ
ผ้าฝ้ายด้วย
หรือว่าจะแบบนี้พี่แอลยิ่งช่วงนี้นะฝนตกเนาะอากาศเย็นนะคะ
บางมาก
ลูกค้าจ๋าเด็กไข้หน้าหนาวนะคะ ให้น้องหมาใส่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าไหมพรม
ใช่ ใช่
พี่แอลหนูก็พูดผิดนิดเดียวเองนะไม่ต้องงงนะ
ไม่ นิดไม่นิดพี่ก็งงเหมือนกัน พี่ก็งงอยู่เหมือนกันอาจารย์ละแขค่ะลูกค้าจ๋าอาจารย์ละแขค่ะจระเข้แบบนี้ก็มีแต่ว่าเป็นของน้องหมา
เอาน่ารักแค่จระเข้หรือกอซิลล่า
ก็ซิล่า
กอซิลล่าเนาะน่ารักเนาะ
ก็ซิล่าแต่เราดูผ่านๆเป็น
ไอ้แค่
จระเข้นะลูกค้าจ๋า
พี่แอลดู
โอ้ยน่ารักแท้
ทำไมน่ารักขนาดนี้
อาชิวาวา
อ่ะได้
ค่ะลูกสาวพี่เลยค่ะนะลูกชายแล้วกันเนาะ
อ่ะน้องเหมียวก็ได้อ่ะได้
เขาน้องชายลูกชายลูกชาย เสมอกันค่ะน้ำค่ะ
ดูค่ะลูกค้าน่ารักอ่ะ
ใหญ่ๆได้ไหม
ได้
ใหญ่ๆได้นะลูกค้าจ๋าไซส์ใหญ่ๆนะลูกค้าจ๋ามาหมดเลยถ้าพูดถึงเรื่องหนาวนะลูกค้าจ๋าจะเป็นหมาบ้านหมาทุกประเภทนะคะน้ำค่ะ
ค่ะ
มาวงมาวัดคือต้องใส่ให้ความอบอุ่น
ใช่ค่ะ
ยิ่งอยู่ต่างจังหวัดค่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นภาคอีสานอีเสีย
ไปละสองแต้มสองแต้ม
ไปแล้วสองแต้ม จะเป็นภาคอีสานก็ได้จะเป็นภาคเหนือก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าใส่ให้น้องเขาหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ย่ำหนาวค่ะลูกค้าจ๋านั่งใส่กับบ่ได้เดี๋ยวมันหนาวแห้ง
แมน
หนาวคือหนาวเลยลูกค้าจ๋าหนาวคือหนาวนะลูกค้าจ๋าสงสารน้องหมาเราต้องซื้อไปบริจาคก็ได้
พี่แอล
ซื้อไปขายก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะคะ
บักนัด
บักสับปะรด
บักสับปะรด
บักหนัดนะคะ
น่ารักมาก
น่ารักจริง
อันนี้น่าจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ พวกนายยนเนาะได้เนาะปอมปอมนะคะลูกค้าค่ะไซส์นี้น่าจะได้อ่ะได
ได้หมด หมาบ้านก็ได้แล้วแต่อยาก้ใส่อาชิวาว่าค่ะไซส์เล็กๆนะคะลูกค้าจ๋าประมาณแบบนี้ลูกค้าจ๋าแจ้งนิดนึงแนะนำนะลูกค้าที่ซื้อไปให้เอาไปซักนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าให้เอาไปซักให้เอาไปรีดเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้านะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเปิดร้านน้องหมาอยู่แล้วเปิดร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวนะลูกค้าจ๋าน้องแมวนะหนูพูดเล่นเฉยๆนะน้องแมวนะลูกค้าจ๋าน้องแมวน้องหมาหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆนะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปแขวนขายหน้าร้านก็ได้นะหรือว่าจะเป็นทุกวันนี้ช่องทางอะไรนะออนไลน์
ไม่ดูค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อันดับหนึ่งไหม
อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งจริงๆหลากหลายช่องทางนะสามารถเอาไปไลฟ์สดขายได้นะคะ
ใช่ค่ะ พี่เอาน้องไซน้องไซ น้องไซน้องโกลเด้นน้องบางแก้วลูกค้าค่ะไซส์นี้ได้เลยนะคะใหญ่ๆแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะค้ามาเลยลูกค้าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ที่สำคัญราคา
ไซบีเรีย
5,000 บาทเท่านั้นดูค่ะอุ้ยน่ารักเนอะตะมูตะมิดูค่ะลูกค้าอันนี้แบบใส่หมวกอะดูค่ะ
นะ เป็นแบบกองเชียร์
อุ้ยเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์
โฮเลโฮเลโฮเลค่ะฮานาฮาเลเฮน่าจะเป็นผู้หญิงนะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสารพัดหมาค่ะสารพัดหมาทุกพันมารวมอยู่ในนี้นะลูกค้าจ๋าโกลเด้นชิวาว่าปอมนะคะลูกค้าจ๋ามาบ้านมาวัดนะลูกค้าจ๋ามาหน้าบ้านนะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะ
คิดตามัดค่ะ มาวอ
หมาหมด มีหมาหมดเอาไหมพรมไหมพรมค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้ก็มีติดหมานะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยพี่แอลวันนี้สรุปจะเป็นหมาหรือจะเป็นกระต่าย
กระต่าย
หรือจะเป็นหมาหรือจะเป็นกระต่าย
กระต่า
น่ารักมากลูกค้าค่ะดูค่ะ
ย น้ำค่ะ
มีหูด้วยอะไรจ๊ะ
เชือกให้ผูกให้ดึง
อ๋อ
มีบ้างนะลูกค้าจ๋ามีแต่ก็หาซูมมาที่นี่นิดนึงค่ะเหมือนที่เราแจ้งไม่ได้การันตีว่าเชือกจะเยอะจะน้อยนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเป็นรวมอุปกรณ์น้องหมา
มีค่ะ
เสื้อผ้าน้องหมา
ใช่ค่ะ
เบาะน้องหมานะลูกค้าจ๋าคะมาติดมาหมดนะคะ
ใช่คริสต์มาสใกล้แล้วค่ะลูกค้าจ๋าคริสต์มาสคริสต์มาสอุ้ยน่ารักลูกค้า
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
น่ารักมาก
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วอุ้ยฟุ้งฟิงค่ะ อุ้ยนี่เป็นบุบนวม
อุ้ยสวยจัง
มือหนึ่งด้วยค่ะ
เอาป้าสวยจังสีสวยด้วย
อันนี้หมาอะไรดี
ปอมปอม
ได้ อุ้ยจับกับชีเด็ดแต่ปอมปอมยังกับปอมปอม
ถ้าปอมปอมมันน่ารักอ่ะ
โอ้ยชิวาว่าก็น่ารัก
กับอะไรอีกนะชิสุเหรอ
ชิสุชิวาว่าชิสุ
ชิสุ อันนี้ชิบะน่ารักชิบะชิบะ
พุดเดิ้ล ชิสุพุดเดิ้ลชิวาว่าปอมม้าบางแล้วก็หมาอะไรนะ
ชิบะ
แล้วก็
ไส้กรอกอ่ะ
อุ้ยทุกอย่างอ่ะรวม
เนาะน่ารัก
รวมต้องเปิด Google ไหมอ่ะ
พันหมา
ขนาดทุกอย่าง
มีอะไรบ้าง
รวมอยู่ในนี้แล้วก็เป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าเสื้อผ้าน้องหมานี่ก็รวมนะบุบนวมไหมพรมเสื้อยืดผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋ารวมอยู่ในนี้แล้วก็คละไซส์ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไซส์เล็กๆเยอะๆต้นทุนลูกค้าอาจจะลดแต่ถ้าไซส์ใหญ่ๆเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนลูกค้าอาจจะเพิ่มให้เน้นย้ำที่น้ำหนักค่ะลูกค้าจ๋า25 กิโลซื้อ4ถุงค่ะเพื่อจะได้ส่วนลด 1,000 บาทนะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคด้วยใกล้หน้าหนาวแล้วตุลาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภามีนาเมนาเมษาพฤษภาช่วยเนี่ย
ไม่ห้ามนะไม่ห้าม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 ด้วยให้เหนื่อยแล้วหยุดเอง
ไม่ห้ามทำไมอ่ะทำไม ลูกค้าจ๋าซื้อ10ถุงเพื่อจะได้ส่วนลดทุกถุงนะคะ
พี่แอล พี่แอล
น่ารักมาก
พี่แอล น่ารักมากไปห้อยด้วยค่ะว่า
อันนั้นชิวาว่าได้
ไปได้
เล็
ปอมค่ะ
กๆ เปล่า น้ำไปจ้ะ
ปอม
ไปจ้ะ
ปอมอีกแล้ว
น้ำค่ะ
น่ารักมากอุ้ย
ปอมค่ะปอมค่ะ ปอมไม่น่ารักป้ายนะ
น่ารักเนาะ
ป้ายห้อยมือหนึ่งอาจจะมีมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า20 กว่าบาทนะคะลูกค้าจ๋า20 กว่าบาทนะคะ17 บาท
อ่ะ
17 บาทเอาง่ายๆ20 บาทกันนะคะ
ป้าพี่แอล
20 บาทนะเราก็ขายได้ค่อนข้างราคาสูงได้นะคะ
พี่แอล
ยังไง
ดิสนีย์เด้อ
อุ้ยน่ารักแท
ดิสนีย์เด้อ้ ดิสนีย์ princess เด้อลูกค้าจ๋าดิสนีย์นะคะลูกค้าค่ะน่ารักอ่ะดูค่ะ
ไซส์เล็กๆเยอะนะ
เป็นน้องหมาแต่ว่าใส่ดิสนีย์นะใครว่าไม่ได้นะลูกสาวแม่สวยมาก
น้ำค่ะใกล้แล้ว
โอ้ยคริสต์มาส
ตัวใหญ่ๆเราก็อยากใส่เสื้อนะเพราะว่าเราหนาวนะคะลูกค้าจ๋านอนในห้องแอร์นะลูกค้าจ๋าก็มีนะคะลูกค้าจ๋าติดมาบ้าง
อุ๊ย ลูกค้าน่ารักอ่ะชิวาว่า
ประมาณการไหมจ๊ะ
ค่ะ
ประมาณการส่วนที่เหลือยังไงนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปดูกันอีกรอบนะคะ ไม่ใช่อะไรนะชิวาว่านี่เป็นรูปตัวเองเลยนะอันนี้ก็ชิวาว่าอันนี้ก็ชิวาว่านะ
เนี่ยพี่เอ๋ดูค่ะน่ารักเนาะ
เนี่ยแหละชิวาว่า
พี่ปอม
อันนี้ประมาณการลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปดูกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับวันนี้เป็นหมวดเสื้อผ้าน้องหมาเข็มขัดน้องหมา เบาะน้องหมาอุปกรณ์น้องหมาค่ะลูกค้าจ๋ารวมๆนะคะเป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 250-300 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น 17 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ